สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกะพี่แอมป์ รถดั้มคันเล็ก
Wow.
รถดั้มคันใหญ่
Okay.
แมคโครคันเล็ก แมคโครคันใหญ่ แมคโครคันเล็ก ตักได้ทีละนิดเดียว
Huh?
แมคโครคันใหญ่ รถดั้มคันเล็ก อ้าวตักไม่ขึ้นซะแล้ว น่าจะหนักหน้าดู ดินไม่ออกซะด้วย ไหลลงไป ไหลลงไป ไหลลงไป
Okay.
เสร็จแล้ว ตำ รถดั้มคันใหญ่
Okay.
รถเกรดคันเล็ก มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ รถเกรดคันใหญ่ วิว รถตักคันเล็ก ไม่ถึงเลย ไม่ค่อยถึงแล้วเนี่ย ตักเข้าไปลงไป รถตักคันใหญ่
Ooh.
ไม่นะรถของฉัน แมคโครคันเล็ก
Wow.
ตักลงไป ตักเข้าไปตักแล้วก็หล่นดีดี ตักไม่ค่อยถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้ต้องเจอแมคโครพี่ <laughs> จู ไม่นะรถของฉัน จบแล้วค่ะสำหรับคลิปรถเล็ก vs รถใหญ่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอ้วัน